สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ร้านป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ วันนี้ก็ขึ้นแพ็คคู่ให้ลูกค้าเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Isuzu TFR Space Cab SL นะครับ ห้ามพลาด ราคาขึ้นหน้า YouTube แจ้งหน้าคลิป แจ้งท้ายคลิป คันนี้ 69,000 บาทนะครับ เดี๋ยวฟรอนเทียคิดราคาพิเศษลูกค้าเอาเป็น 79,000 บาทพอ ราคาเราเอาใจ FC นะครับ ทั้งสองคัน ใครหารถไว้เข้าไร่เข้าสวนเดินทางต่างจังหวัด 2 รุ่นนี้เครื่องดีมากๆครับ รถพร้อมใช้ พร้อมใช้ทั้งคู่ครับ รายละเอียดของตัวรถนะครับ พร้อมใช้ทั้งคู่ นี่ด้านหน้าเริ่มกันเลย คันแรกได้เป็น TFR นะครับ Isuzu TFR นี่สวยนะครับ คันนี้ภาษีปี 69 เล่มเอกสารชุดโอนทุกอย่างอยู่กับผมครบนะครับ นี่เลย ภาษีปี 69 ด้านหน้า ดอกยางเหลือใช้ทั้ง 6 เส้นนะครับ ทรงรถยืนสวยมากนี่ คุยกันตามตรงนี่นะครับ ก็ต้องอะไรลูกพี่ นี่ ภาษีปี 69 นะครับ 69 2569 สีตัวจริงสวยมากเห็นไหมบางเจี๊ยบเลย TFR นี่นะครับ Isuzu TFR ล้อแม็กทั้ง 4 เส้นนะครับ ล้อแม็กทั้ง 4 เส้นที่เหยียบมีมาครบนะครับ เป็นเลสนะครับ กันกระจกที่กันกระจกหลัง กันหลังหัวเก๋งมีมาครบนะครับ กระบะมีแม็กไลเนอร์มาครบเลยนะครับคันนี้ นี่คันนี้ได้สวยเดิมนะครับ ได้สวยเดิมเลย Space Cab SL เครื่อง 2,500 90 HP Direct Injection ไม่ได้เผาหัวนะครับ มังกร 90 เครื่อง 2,500 คุยกันง่ายๆ ประมาณนี้ครับ รถตัวจริงสีเขียวหัวเป็ดถือว่าทรงรถยืนสวยมากนะครับ ทรงรถยืนสวยมาก นี่ยางเหลือใช้4เส้นนะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้ลูกค้าเข้าใจ นี่หลังหัวเก๋งก็สวยนะครับ นี่เลย รถพร้อมใช้นะครับ รถพร้อมใช้งาน สภาพภายในนี่แอร์ระบบแอร์ทุกอย่างมีครบนะครับ ระบบเครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะครับ นี่สภาพภายในคอนโซลเบาะด้านหลังนี่ที่นั่งมีมาครบนะครับ สวยนะ เบาะด้านหลังที่นั่งมีมาครบเลย นี่ซับประตูฝั่งด้านขวาปั๊บนี่แผ่นเพจทุกอย่างก็เดิมนะครับ ก็ดีนะนี่ไหมติดโลโก้ทุกอย่างครบเลยปั๊บนี่ก็ควรการเติมยาง ลูกค้ามาซื้อกับผมภาคใต้คิดดู มังกรหนึ่งแล้วก็บิ๊กเอ็มหนึ่งนะครับขับสุดๆเลย1,000 กว่าโลนะครับ เครื่องดีมากพวกเนี้ยทน เดี๋ยวผมพาดูซับประตูฝั่งด้านซ้ายคันนี้กันบ้างนี่ซับประตูฝั่งด้านซ้ายนี่เรามาดูเครื่องกันบ้างนี่นะครับนี่ นี่นะครับ พวกอุณหภูมิทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ นี่เลยแอร์ ระบบแอร์ทำงานเห็นไหมครับ AC ทำงานแล้วขึ้นไฟเขียว ปัดน้ำฝนปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ นี่นะครับ ไฟตรงนี้ก็มีนะครับเห็นไหมไฟออกทุกอย่างนะครับ ปกติเลย ระบบไฟหน้าเรือนไมล์ นี่ เห็นไหม คลาสสิกมากๆ คลาสสิกสุดๆ มาเราดูห้องเครื่องกันบ้าง ตอนมี2คัน สวยทั้งคู่นะครับ พร้อมใช้ทั้งคู่เลย นี่ มังกร 90 HP นะครับ นี่เลย Direct Injection ไม่ได้เผาหัวนะครับ ข้อควรระวังทุกอย่างนี่เป็นโลโก้ยังเดิมเลยนะครับ นี่นะ นี่นะเดิม หมุดดำนะครับ หมุดดำ 90 HP เครื่องดีมาก พร้อมใช้งาน นี่คือคันที่หนึ่งนะครับ คันที่หนึ่งเราจะได้ไปกันเร็วๆเลย คันต่อไปนิสสันฟรอนเทียนะครับ นิสสันฟรอนเทียหัวเดียวนะครับ ใครหารถไว้เข้าไร่เข้าสวนไว้ขนข้าว ขนของอเนกประสงค์ธุรกิจส่วนตัวนะครับ ต้องคันนี้ ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้ามากๆนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนทุกอย่างอยู่กับผมครบนะครับคันนี้นะ นี่คือฟรอนเทียเครื่อง TD27 นะครับ ปั๊มสายนะ TD27 ปั๊มสาย ทนประหยัดน้ำมันนี่ครับ ทนและประหยัดน้ำมันมากๆนี่ครับ ด้านหน้า นี่ ทรงรถสวยนะครับ ถือว่าสวยเลยทรงรถนี่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของตัวรถนี่เลย ล้อได้เป็นล้อเดิมด้วยนะครับ ดอกยางเหลือใช้ตั้ง6เส้นนะครับ เดิมโรงงานเลยนะล้อเขาสีตัวจริงสวยนะครับ นี่นะ สวยมากพาดู ดูลูกค้าดู ขอบทรงเล็งมีมาครบพร้อมใช้งาน นี่กระบะมีแม็กไลเนอร์มาด้วยนะครับแม็กไลเนอร์มีมาด้วยนะ มีมาด้วยเลย ฟอนเทีย สภาพภายในนี่ครับ สวยกิ๊บนะสภาพภายในนี่ถือว่าสวยเลย สภาพภายใน เบาะ ที่นั่ง นี่ ใครหารถขนข้าวใช้ไล่เขาไว้เข้าไร่เข้าสวน ไว้เดินทางไว้ขนของเยอะๆต้องรถหัวเดียวแล้วครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับพวกนี้ ดูแลรักษาง่ายมาก ผมพาดู มา เริ่มกันเลย เครื่องหวานมาก เสียงเครื่องหวานมากนะครับ ไมค์ต้องเป็นไมค์เทานะตัวนี้ คอนโซลสวย ไมค์เทา ลูกค้าดูเครื่องนะครับ ผมคัดเครื่องให้ลูกค้ามากๆเลยนะ เห็นไหมครับ เครื่องสวยกริบเลย TD 27นะครับ นี่เลย พร้อมใช้งาน นี่พร้อมใช้งาน สวยทั้งสองคัน นี่เดิมนะครับคานหน้ายังเดิมเลย นี่ เดิม เดิมของเขาเลยคานหน้าเดิมมาก เครื่องสวยมาก ผมเป็นคนคัดเครื่องอยู่แล้วให้ลูกค้าเนี่ยเวลาคัดเครื่องนี่ คันนี้สอนแต่เครื่องเครื่องงามงาม เครื่องงามเครื่องงาม ไว้เข้าไร่เข้าสวนเดินทางนะครับไปขนของ ว่าจะเป็นรับซื้อของเก่าหรือว่ารับซื้อปุ๋ยขายปุ๋ย ส่งของให้ลูกค้า ส่งพวกผลิตภัณฑ์ต้นไม้อะไรก็ได้หมดนะครับ นี่เลย ก็แจ้งราคาทีละคันให้ลูกค้าชัดเจนเลยนะครับ คันที่1นะครับ Isuzu TFR Space Cab SL 69,000 บาท คันต่อไป Nissan Frontier นะครับ 79,000 บาท เอาราคาเราเอาแต่ FC ไปเลย นี่ครับ ทั้ง 2 คันนี้พร้อมใช้งานลูกค้ามาขับกลับได้เลยนะครับ ร้านผมตั้งอยู่ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ย้ำลูกค้านะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เบอร์ติดต่อทางร้านเราเบอร์ 0809197704 0849549907 แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ป.รุ่งเรืองเชียงกงเพจ ป.รุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างแล้ว ห้ามพลาด จัดให้ตามคำขอของลูกค้า ขอบพระคุณ FC มาก ขอบพระคุณอย่างสูง ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ